ในชีวิตประจำวันมันมีทางเลือกมากมายเลยค่ะ อะไรใช่อะไรหรือไม่ใช่เรามาฟังกันเลยนะคะ
Femto เลสิก เลเซอร์หรือใบมีด
เลเซอร์ค่ะ
SBK เลสิกใช้ใบมีดหรือเลเซอร์
SBK LASIK ใช้ใบมีดค่ะ
การผ่าตัดใช้เลเซอร์ร้อนหรือเลเซอร์เย็น
เลเซอร์เย็นค่ะ เพราะว่าเลเซอร์เย็นน่ะจะทำให้เราไม่ได้รู้สึกเลย แล้วก็เบาที่สุดเลยระหว่างที่ทำนะ เลเซอร์เย็นก็คือ Excimer Laser กับ Femtosecond Laser ที่ใช้ในการรักษาสายตานั่นเองค่ะ
ดูมือถือ ไอแพด เปิดไฟสว่างหรือปิดไฟดู
เปิดไฟพอดีพอดีไม่ทำให้เกิดการเพ่งไม่มากไม่น้อย กลางๆดีที่สุดค่ะ
นวดหน้าหรือนวดตัวได้เลยหรือไม่ได้
ทำได้เลยถ้าไม่มีน้ำเข้าตานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะบอกคนที่นวดว่างดเว้นช่วงบริเวณรอบตาเท่านั้นเองค่ะ
ใส่แว่นกันแดดหรือไม่ใส่ดี
ใส่แว่นกันแดดดีกว่าลดความระคายเคืองลดความไม่สบายตานะคะแต่ต้องเลือกแว่นกันแดดที่ดีมีคุณภาพค่ะ
ตั้งครรภ์ทำเลสิกได้หรือไม่ได้
ทำไม่ได้ค่ะ ตั้งครรภ์ไม่ทำนะคะฮอร์โมนกระฉูดปูดปาดไม่รู้ค่าสายตาแม่นหรือไม่แม่น
หลังทำใส่คอนแทคเลนส์ได้เลยหรือไม่ได้
เราจะไม่ให้ใส่คอนแทคเลนส์จนประมาณหนึ่งเดือนยกเว้นวิธีการหนึ่งที่เราใส่คอนแทคเลนส์ไว้นั่นคือ PRK หรือยกเว้นว่าในการทำมีผิวกระจกตาถลอกบางทีอาจจะได้ใส่คอนแทคเลนส์ไว้สักหนึ่งคืนนะคะแต่โดยทั่วไปยังไม่ให้รีบใส่จนหนึ่งเดือนหลังทำค่ะ
หลังทำสัปดาห์แรกดูหนังหรือคอนเสิร์ตได้เลยหรือไม่ได้
ดูได้ค่ะแต่ว่าต้องพยายามใช้เป็นโปรแกรมที่ไม่นานมากนะคะไม่มาราธอนว่างั้นถ้าไม่มาราธอนแล้วใช้ตาแล้วสนุกสนานได้นะคะแต่ถ้าเป็นโปรแกรมที่มาราธอนมากงดเว้นไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
ขึ้นเครื่องบินได้เลยหรือต้องรอก่อน
ขึ้นเครื่องบินได้เลยค่ะ
จ้องคอมควรหยุดพักดีหรือไม่ดี
จ้องคอมควรหยุดพักทุก ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีและพัก ยี่สิบ วินาทีถึง สามสิบ วินาทีเท่านั้นเองค่ะง่ายนิดเดียวนี่คือใช่หรือไม่ใช่ที่ทุกคนอยากรู้แล้วก็เก็บประเด็นในชีวิตประจำวันสำหรับคำถามเหล่านี้มาหากคุณสงสัยแล้วอยากรู้ว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ